คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สวัสดีท่านผู้เบิงทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้ น้องก็มาอีกแล้วอยู่กับค่ายUFAPJ88 ไป รอบหมุน auto bet 200 200เด้อมือนี้เด้อ พูดจิ๋วจัดให้สักดอกแน่คักๆเด้อ อ่ะไปเลยนะกดหมุนเองแล้วจ้ารอบแรกนะหูยคิงมานะไหลต่อไหม หน้ามันก็ไม่ค่อยสวยนะทุกคนมันไปต่อไม่ได้นะอ้าว queen โอ้โหแถวที่3แจ็ค โอ้โห K แถวที่3ก็ไม่มานะ ไม่ซ้ำนะจำสูตรไม่ได้เลยทีเดียวนะทุกคนอุ้ย king แถว3ขนมปังแถว3โอ้โห พูดจิ๋วยังไงนี่ อ่ะมาแล้วนะ เออไม่ได้ไหลต่อนะดูทรงก็รู้แล้วนะ เอ้ยโอ้โห แจ็คยังมาจ้ะแตกเป็นวายหรือเปล่าอ่ะวายมาดอกนี้นะ ถ้า10แตกอีกท่านผู้ชมรู้เรื่องเลยนะเอ้ยไปเบ็ดเพิ่มเป็น400กดแล้วนะ เอ้ย มาไหมหูน้ำผึ้งนะแถวแรกขนมปังแถว3โอ้โห มาแล้วนะ กรอบทองแล้วนะรอบนี้ขนมปังไป วายแตกจ้าวายแตกแล้วนะ2กรอบ4ตัวหูยหวานเจี๊ยบนะยังไปได้ต่ออีกนะหูยปาติโทยังมานะคะโอ้โหให้เราได้ชื่นใจเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆก็เก็บไปจ้ะ วินาทีนี้นะบอกเลยนะต้องโดนนะผู้จิ๋ว 7,520 เออ ได้อยู่มันได้อยู่นะฟอร์จูนบอกแล้วนะโอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปบ๊ายบายจ้า